เธอคือเทวดาเทวดา
นาย นาย เดี๋ยวก่อนสิ
คุณ คุณตามผมมาทำไมครับเดี๋ยวแฟนคุณก็ไม่พอใจหรอก
อุ้ย คุณพี่มาไม่ใช่แฟนฉันนะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
นี่ นาย ขอบใจมากเลยนะ ที่เอาน้ำมาให้อ่ะ
เออ เออ อืม
อุ้ย
เออ
เออ นายเอาน้ำมาให้เราอ่ะแล้วนายกินหรือยังอะ
ขอบคุณมากครับ หมดแล้วอ่ะ
อุ้ย เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
ครบสามชั่วโมงแล้ว มีเรื่องกันต่อได้
นี่เลยโชว์ฝีมือเลย ไหวไหมเนี่ย
ไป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 
ไปไปไปลูกกันจ้าจ้า สุขลาเรามาพบกัน อะไรวันนี้มีความสุขความสุขและความสำลักพวกเรานั้นนั่นมาเล่นรับรางวัลจ้าจ้าจ้า
ไฟมันลุกมันมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงไหนสุขฤทัยร่วมวงเฮฮาสุขฤทัยร่วมวงเฮฮา
ไหนบอกว่าไม่ชอบดูบอลไงพี่ แหมนี่สาธุมีเรื่องอยู่ทางนู้นน่ะไม่ไปดูหน่อยเหรอครับ
ไม่ได้ชอบดูบอลแต่ว่าใครชนะเราเชียร์ด้วย
สรุปแล้วก็มีแค่ไอโกกับไอเสียกวงที่แพ้
ฝากไว้ก่อนนะมึงทัวร์นาเมนต์หน้านะกูจะทำสังฆทานเพื่อจะได้อานิสงส์เนี่ยไปให้ทีมปีศาจดำมันไม่แพ้บ้าง
มึงอย่าวู่วามกีฬายังมีแพ้มีชนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยชโยไว้
บอลแพ้แต่คนไม่แพ้ต่างหากเล่าต้องบุกบุกเลย
ลุยเลยไป
อยากเข้ามานะเว้ย พวกเรามีผู้หญิงเป็นตัวประกัน
พวงไม่เคยทำผู้หญิงเอากาดไปลุยเลยไป
ไปลุยเลย ไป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 เลย
แล้วถ้าเชิญตำรวจมาล่ะครับสนไหม
ตำรวจอะไรกูก็ไม่สนด้วย
อ่ะไปรษณีย์เอาจดหมายมาส่งเตี่ยไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่ไปรษณีย์ตำรวจ
เฮ้ยพวกเราอยู่ในความสงบตำรวจมา
อ่าเนี่ยพวกคุณเนี่ยรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม เขาบอกว่าเขารับเดินโพยบอลเพราะว่าเจ้านายเขาเนี่ยจ่ายเงินเดือนไม่ตรงเวลา พวกคุณรู้จักเจ้านายเขาไหมครับ
แกล้งตายดีกว่า
อ่าคุณตำรวจไม่ใช่หมีนะ แล้วก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นด้วย เดี๋ยวผมขอควบคุมตัวพวกคุณทุกคนเลยนะครับ
เอ่อ โทษนะครับ ข้อหาอะไรไม่ทราบหรอครับ
ข้อหาน่ะยาวมากเลยอ่ะคงต้องไปหาที่คุยกันน่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเชิญพวกคุณทุกคนไปเลยครับ
ขออนุญาตครับ
ว่าไงครับ
ไม่ทราบว่าใครเป็นคนไปแจ้งความครับผม
คนไปแจ้งความเขามาพักร้อนอยู่แถวนี้ครับหล่อๆนะแต่ดูไม่ค่อยปกติอ่ะ
ใครวะมาพักร้อน โมทนา โอ้โห เท่ว่ะ
ดูดีๆสิพี่
สาธุ
พี่ครับทำไมนี่มันใช้ยากจังเลยผมเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูเปิดโต๊ะบอลแล้วเกี่ยวอะไรกับมึงวะ
โอ้ยก็
แล้ววันนี้คู่ไหนมาล่ะ
อาเซนะเฮโต๊ะยังไม่เปิด
คงไม่ได้เปิดแล้วล่ะ
สงสัยหมดทางทำมาหากินซะแล้ว
มาทำมาหากินสุจริตสิจะได้ไม่หมดทางไป
ไม่น่าเลย
เอาตัวไปเลย ไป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 
อืม ปากก็บอกว่าพักร้อนแต่ยังดีนะ อุตส่าห์ไปแจ้งตำรวจ
ก็พวกพี่อ่อนกันนี่ครับ ตำรวจเขามีไว้ทำไมล่ะครับพี่ก็มีไว้ระงับเหตุสิครับ
สาธุดูสิมันว่าเราอ่อนนะอ้าว อ๋อหมดเวลานี่
เอ๊ะ เอ๊ะผู้ชายที่จีบพลอยใสหายไปไหนอ่ะอืมแต่ก็อย่างว่าเนาะ หล่อแต่แย่แบบตัวใหญ่ใจมดอะอย่างเงี้ยก็หายหายไปเถอะเนาะ
อุ้ยนี่ เขาก็ตลกดีออกนะอยู่ด้วยแล้วก็มีแต่เรื่องอ่ะชีวิตไม่สนุกดี
อ๋อ โรคจิต
หืม มันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลจ้ะไม่ผิดตรงไหนฮะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ไงท่านสาธุ ได้เป็นคนหนึ่งวันเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้าง
ฉันก็ยังเป็นคนห่วยๆในสายตาพลอยใสเหมือนเดิมมาล่ะ นี่โมทนา ปีหน้าเนี่ยอย่ามายุให้อยากเป็นคนอีกนะ
โอ้โหนี่ถึงย้อนเวลากลับไปได้นะท่านก็ทำเหมือนเดิมมาแหละ
นายพักร้อนไม่ใช่เหรอทำไมนายถึงชอบมายุ่งเรื่องชาวบ้านแบบนี้
อ้าวก็พักร้อนไงเลยมาช่วยเพื่อน
บ้านะโม
มาถึงเย็นเนี่ย
สาธุ
พลอยสายพลอยสายนี่ได้ข่าวว่าวันนี้มีผู้ชายจรจัดหลงทางมาจีบคุณเหรอ
สาธุ อ๋อ พูดแป๊บเดียว
โอ้ยแต่ว่าให้เบอร์เขาเลยนะเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ให้ทั้งหมดนะเหลือตัวสุดท้ายไม่ได้ให้
พลอยใสอ่ะ คุณนะนะเจอใครก็ชอบให้หมดนั่นแหละ
ก็ ก็เขามีบางอย่างที่เหมือนนายอ่ะ เวลาฉันอยู่ใกล้ๆแล้ว ฉันรู้สึกว่าคุ้นเคยนี่ เนี่ย ถ้าจะกรี๊ดเนี่ยก็หันมาเลยนะรู้ว่าดีใจไม่ต้องมาเก๊ก
ชอบอารุทำอย่างเงี้ย
เพิ่งจะเข้าใจความหมายของคำว่าผีเน่ากับโลงผุก็วันนี้ ป่วยกันทั้งคู่
แหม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 ถ้าเป็นปากร้ายแต่ก็ช่วยเขาเอ้ยใจดีเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไม่มีงานทำหรอครับพี่
โอ้ย ไปเลยไปอยากเที่ยวไหนไปเลยไปหลบไปคนจะทำงาน ความชั่วมักมาพร้อมกับสิ่งล่อตาล่อใจแต่ความดีคือความสวยงามที่แท้จริงและจะนำพาให้เรากลับไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องเสมอสาธุ
เฮ้ยท่านโมนา ท่านเนี่ยแสบเข้าไส้จริงๆเลยนะรู้ตัวไหม สนใจย้ายช่องไหม
อืมมาย้ายอ่ะเรารักช่องสาม
โอ้ยเราก็รักเหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายความว่าสนใจย้ายจากช่องทางเทวดาเนี่ยมาเป็นช่องทางมารอย่างเราไหม นี่ศักยภาพอย่างท่านเนี่ยนะเป็นถึง ซี อี โอ ได้สบายๆเลย
จริงอะ
จริงสิ นั่นแหละ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ